มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูพอมอง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับรถเสี่ยวิทย์นะครับ หรือรถเสี่ยคิมนั่นเองนะครับ ผม ก็คลิปนี้ก็ไปด้วยกันอีกครับ ไม่น่าจะตกค้างนะครับ คลิปนี้ <laughs> ขึ้นของเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่พวกเราพากันไปค้างกันมาหลายวัน ไอ้วิทย์ไปเลยวะไปไปเลยไปผมแวะบ้านซักผ้าเขากันเสียผ้าเบิดตัวนุ่งแล้วไอ้กะจิเข้าบ้านกันเดี๋ยวอ๋อแม่นอยู่ดอกเลี้ยงยังออกแดดเย็นเย็นเย็นพุ่นนะครับครับพอดีไปพร้อมกันนี่ครับ ตอนนี้ก็ขึ้นของเรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นรถเสียวิทย์นะครับ นี่ครับผมรถกระจับสีมนมนก็ถวยอย่างน้อยนะครับท่านผู้ชมเป็นแป้งจัมโบ้นะครับนี่ขึ้นเรียบร้อยครับคุมผ้าคุมอะไรเสร็จเรียบเรียบร้อยนะครับไปเดี๋ยวเราออกเดินทางกันครับอย่างวนโดนมาเลยอย่างไรก็เจ้าให้มันบ่ให้ไทยเห็นบ่รอพ่อทั้งไหนรถก็จะเป็นสีมนๆนะครับ เพราะว่าอ่ามันก็ลุยมาหลายเนาะพี่น้องเนาะไปใส่ปูนออกมากับมาเจอน้ำค้างอะไรประมาณนี้นะเสียถ่ายรูปให้ลูกชายแล้ว <laughs> ไปเดี๋ยวเราออกเดินทางครับ ออกก้อนเสียวิทย์เลยนี่ครับก็ยังมีใส่อยู่อีกหลายคันนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าผมออกมาก่อนนะครับเพราะผมเลี้ยวก่อนเนาะออกก่อนเสียวิทย์เลยเดี๋ยวเราก็นำเสียงนี่ก็เราพ่อเหลียวมึงหนาเลยถ่ายเหี้ยอะไรวะทำไมไม่ขออนุญาตกูเลยวะอะไรของมึงวะมึงคิดจะทำอะไรกับมึงมึงก็ทำเลยเหรอผู้ไหนก็หัวแดงจึ้งครึ่งเนี่ยพี่น้องดูมุมกล้องซ้ายมือเห็นไม่เห็นพอเห็น <laughs> หัวแดงจึงครึ่งอยู่นะครับก็อ่าโอ้ไอ้วัดตอนเนี่ยผมก็เลี้ยวขวานะครับห้ามเลี้ยวแต่ว่าไปขวาไปทางสกลถนนตัดไหมนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเขาที่เลี้ยวซ้ายไปอ่าย่างตลาดนะครับไปทางย่างตลาดครับพี่น้องเพื่อเราจะไปกรุงเทพนะครับ ก็ ตกค้างมาหลายคืนนะครับก็เถ้าแก่ก็ ให้แก้ตัวเอายังไงซะนะครับ ให้ได้เที่ยวน้ำกันมันยังบ่เกินกันดีๆครับแบบนี้ต้องขอขอบคุณเฮียครับ ออกก่อนละ จอดจะโดนแล้ว เดี๋ยวคลิปข่อยสิฮอดสิบนาทีก่อน นี่ครับผม ก็ออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชม แบงกาฬสินธุ์บ้านเฮาเองนะครับ ปลายทางก็กรุงเทพมหานครนะครับท่านผู้ชม อมรรัตนโกสินทร์นะครับ ไปสาไทยเขาเถอะอย่ามาเว้าเลยครับ <laughs> ไม่ใช่สาไทยครับเที่ยวนี้นะครับ <laughs> ผมไปแล้วเออ ไปแย้งแล้วพี่น้องนะครับ ขอจอดขอขอขอเท่าแก่เข้าบ้านอ่าซักผ้าแล้วก็ อ่าอาบน้ำอาบท่าซักแป๊บนะครับเดี๋ยวแดดเย็นๆแดดอ่อนๆก็วิ่งรถนะครับ แต่ว่าเป็นสีว่าผมอยู่ดอกนะครับเพราะว่าผมของแต่บ้านพวกพี่น้อง นะครับ ถ้าเรียนไปเลยกันแต่ถ้ามองในมุมกลับกันนะ ผมว่าถ้าวิ่งช่วงเย็นนะถ้าถ้าถ้าเรียนซอดนะเนาะ ถ้าเรียนซอดนี่ วิ่งตอนเย็นๆอ่า ยางนี่ก็สิว่าเปลืองพอเขาเรียนเดี๋ยวทอนๆจังซี่นะ แม่นว่าพี่น้องนะครับผมชอบวิ่งรถช่วงเย็นนะ ไม่รู้ว่าแต่พวกเจ้ามักจังใดกับว่ารู้กัน นะครับแต่ผมชอบวิ่งช่วงเย็น นะครับ วิ่ง จัก ยิ่งหลังสี่ทุ่มไปนะครับรถไม่ค่อยมีโล่งๆนี่ หัวยางเดียวครับเงาเลยครับพี่น้องอืม แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับถนนมิตรภาพรถเยอะนะครับ แต่ก็ได้ได้ได้คือกัน นะครับ ถนนมิตรภาพ ผมก็จะซักผ้าแล้วก็วันถึงอยากกินขวาหนูพี่น้อง นะครับ ถึงอยากกินขวาหนูกับพร้อมกัน เลยสิเมียบ้านไปกินขวาหนู นะครับ นี่ก็จะเป็นขวามือเมื่อกี้ก็จะเป็นร้าน ที่ พวกผมมา ลงปูนนะครับเป็น เป็นเท่าแก่ผมอีกเท่าแก่หนึ่งนะครับ งานขากลับก็เอาน้ำเพิ่นนี่แหละน้ำร้านนี่แหละ ไปตกค้างด้วยกันห้าคันก็ได้ใส่ของหมดทุกคันนะครับ ที่ได้ไปลงวันจันทร์นะ อันนี้ข้าเจ้าอันนั้นก็ ไม่รู้ว่าเพิ่นสิมาจังใดแบบไหนนะครับ อาจจะได้เยอะดอกครับเพราะว่าข้าเจ้าคนเก่าคนแก่เนาะ เดี๋ยวผมต้องรีบไปก่อนเพราะว่า เดี๋ยวเสื้อผ้าผมสิบ่แห้งผมหมดเสื้อผ้าใส่จริงๆครับท่านผู้ชมดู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 นี่ นะครับนั่น เห็นบ่เหลือแต่ไม้แขน เบิดอีหลีครับ ปกติแล้วอาทิตย์หนึ่งนี่จะจะได้ซักครั้งหนึ่งโอ้เสียปากออกก็มา โหดแล้ว ปกติแล้วอาทิตย์หนึ่งจะซักครั้งหนึ่งนะครับ คือเสื้อผ้าผมจะพอดี กับอาทิตย์ นะครับ เอาผมไปตกค้างมันอาทิตย์หนึ่งเต็มๆเลยด้วยพี่น้อง บัดแอนแซนเลยเสียผ้านุ่ง นะครับ ต้องกลับไปเอาไปซักใหม่นะครับ โชคดีที่ว่าทางผ่านกับ กับทางทางไปกับเป็นทางผ่านบ้าน นะครับ มันก็เลยแวะซักพงซักผ้าก็ผมก็จะได้ได้เปรียบข้าเจ้าอยู่จักหน่อยนะครับเพราะว่าบ้านมันเป็นทางผ่านเนาะ บางคนอย่างอย่างพวกพี่ตู่เนี่ยรถรถพี่น้องกันนะ พี่ตู่ตะเปียกอย่างเงี้ยนะครับบ้านเพิ่นอยู่ทางชัยภูมิเนี่ย นะครับ ข้าเจ้าก็กลับบ่ได้นะครับ ข้าเจ้าก็ต้อง แต่ว่าก็เป็นผลดีนะถ้าเป็นแบบนั้นนะ เอาคือว่าผมเข้าใส่เนี่ยฮะเนี่ย แต่ก็เป็นผลดีอ่าแบบยังไงจักวะ อ่าคือ คือมันก็เป็นแบบ เฒ่าแก่เพิ่นก็มักเลยพี่น้องผมบอกซื่อซะ ผู้ใดเข้าบ้านดูๆนี่เพิ่นบ่มักเพราะมันใดเด้อยู่ไสคือกันครับอันนี้ ผมก็เข้าใจอยู่ครับ แต่ว่า ผมบ่มีเสื้อผ้านุ่งอีหลี เออ ผมก็ไปซักผ้าซะก่อนซะ โอ้ยข่อยเข้าใส่เนี่ย อ่า นะครับผมก็เข้าใจอยู่ครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงปากทางเขื่อนนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นตั๋วนะครับที่เป็นขาวๆเลย ก็จะสะท้อนกระจกนิดนึงเพราะว่า อ่าน่าจะย้อนแสงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับสำหรับพี่น้องคนไหนที่ต้องการอยากขับรถนะครับ ที่ตกงานตกการอยู่ก็ขอให้เฝ้าได้การในงานไวๆเด้อพี่น้องนะครับ ส่วนผมก็ไม่รู้วันไหน <laughs> บอกว่าถือคือกันท่านผู้ชมเอ้ยนะครับ คนเราผมเชื่อว่าต้องมีขาขึ้นขาลงกันหมดทุกคนนะ ไปได้ไหมเฮ้ย มีขาขึ้นขาลงกันหมดนะครับ ของผมนี่ เอาหลับแล้วคันเนี่ย ของผมนี่ บอกเลยว่ายังไม่เป็นขาขึ้นนะครับ <laughs> ของผมนี่ยังยังไม่เป็นขาขึ้นหรอกของผมยังอยู่ประมาณแบบ อ่าห้าสิบห้าสิบนะครับคือจะรอดแหละไม่รอดแหละ <laughs> ถ้ามือไหนในเศร้าขับรถกับมือนั่นแหละเตรียมตัวตายพี่น้อง ถ้าวันไหนที่ไม่ได้ขับรถอ่ะเตรียมตัวตายเลย อันนี้ดีก็ยังมา มีเงินเดือนกินอยู่นะยังยังมีเงินเดือนใช้อยู่ ลูกเมียก็ยัง พอสิได้อาศัยอยู่ นะครับแต่ว่าอีก สักพักกันแม่นตกงานไปนี่ผมก็ เสียใจอยู่ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมองไปทางไหนเหมือนกัน อ่ะอย่าไปเว้าเลี้ยงเสามันเว้านัวหัวมวนครับพี่น้องอ่ะ พวกเจ้าเคยเบิ่งคลิปอ่าแมคโครคันนี้วะ เนี่ยซ้ายมือเนี่ย สี่แสนห้าดินี่ ผมได้ดูคลิปอยู่ครั้งหนึ่ง น่าจะสี่แสนห้านี่แหละโอ้มัน สี่แสนห้าผมเลยแมคโครใหญ่อยู่นะให้มันซื้อเนาะ มันได้แมคโครร้อยแมคโคร ร้อยยี่สิบถ้าเป็นอ่าโคบาสุรุ่นสามไป รุ่นสามเนี่ยได้สองร้อยความ <laughs> ปันนั่นพี่น้อง ออกมา ออกมา ออกมาแม่ ออกมาเลยอ่า นี่ก็รู้กันครับ เอาออกมาแล้วค่อยไปว่าได้บาท <laughs> นะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมก็ อ่า ผมมีอย่างหลายนะครับท่านผู้ชมแต่ละมือแต่ละเว้นกับเรียนรถอยู่กับรถกับลาครับ ผู้ใดที่ว่ายังไงก็ตามมาไปยังโพสต์แต่รูปรถแต่อย่างที่มันก็เพราะว่า ผมกับผมมียังให้เบิ้งดอกพี่น้องมีแต่รถนี่แหละ <laughs> นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับ อ่า ถือว่าเที่ยงแล้วค่ำแล้วนะครับ ก็กล่าวเข้ามาสวัสดีครับนะครับผม
มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง